ยืดเปล่า ยืดแต่ไม่ย้วย บริษัทเริ่มใหม่จำกัด บริษัทเริ่มใหม่นำเทคโนโลยี AI วิเคราะห์ลูกค้า มาใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า ประวัติบริษัท วัตถุประสงค์ ห่วงโซ่อุปทานสำหรับแบรนด์เสื้อยืดเปล่าของบริษัทเริ่มใหม่จำกัด องค์ประกอบห่วงโซ่อุปทานหรือซัพพลายเชน จุดเด่นของแบรนด์ กิจกรรมโลจิสติกส์ กิจกรรมที่ 1 การคาดการณ์ความต้องการ กิจกรรมที่ 2 การจัดซื้อ กิจกรรมที่ 3 การบริหารการขนส่ง กิจกรรมที่ 4 การบริหารคลังสินค้าและการจัดเก็บ บริษัทเริ่มใหม่นำเทคโนโลยี AI วิเคราะห์ลูกค้ามาใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า การใช้ AI ในการวิเคราะห์ลูกค้า การใช้ AI ในการวิเคราะห์ลูกค้าให้ประโยชน์หลากหลายด้าน บทสรุป การใช้กลยุทธ์ AI ในการวิเคราะห์ลูกค้าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถสร้างความได้เปรียบเชิงแข่งขัน และเพิ่มโอกาสทางธุรกิจได้อย่างมากมาย